จุดมุ่งหมายของการไปประเทศมาเลเซียของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะประเทศนี้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ รวมถึงสิ่งก่อสร้างว้าวๆมากมาย ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกอยากจะไปเยือนประเทศมาเลเซีย โดยในปัจจุบันคนไทยก็ออกไปเที่ยวมาเลเซียเพิ่มขึ้น เพราะไม่ไกล เดินทางง่าย และค่าใช้จ่ายไม่เยอะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนสุดๆ
อ๋อ
ผมจึงขอแพ็คกระเป๋าเดินทางคนเดียว มุ่งหน้าสู่เมืองกัวลาลัมเปอร์ เพื่อเรียนรู้โลกกว้างตามแบบฉบับของดอน
เรามาถึงมาเลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินไปที่ตม.สนามบินเขาสวยมาก สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กัวลาลัมเปอร์แล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็ลงที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์ International Airport นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้น KLIA Express นะครับ ก็คือกัวลาลัมเปอร์ International Airport Express ที่จะเข้าสู่ตัวเมือง บัตรโดยสารก็คือเป็นวันเป็นตรงถึงตัวเมืองเลยนะฮะ ก็บัตรนี้ก็ 55 ริงกิตนะครับ ผมแลกมาประมาณริงกิตละ 7 บาทกว่า ก็คือเกือบ 400 บาทนะ นี้ก็รวดเร็วดีนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน
นั่งมาไม่นานก็ถึงสถานีศูนย์กลางของกัวลาลัมเปอร์แล้วนะครับ KL Central ตามหารถไฟต่อไปยังจุดหมายหลักที่ตั้งไว้ บอกก่อนนะครับว่าระบบขนส่งสาธารณะของเขาในเมือง KL ทำได้ดีมาก สะดวก และที่สำคัญรู้สึกปลอดภัย มาถึงแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายของผม เคยฝันอยากมาเห็นกับตาสักครั้ง ตึกที่สูงที่สุดในโลกในยุคที่ผมเรียน ถึงแม้ว่าตอนนี้ ตึกแฝดเปโตรนัส ตึกที่สูง 452 เมตร ไม่ได้เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งถูกทำลายสถิติโดยตึกไทเป 101 ในปี 2547 ไปแล้ว แต่มันคือจุดมุ่งหมายในวัยเยาว์ วันนี้ได้มาเห็นกับตา บอกได้เลยนะครับว่าผมทำตามความฝันของนักเดินทาง ก้าวข้ามขีดจำกัดความไม่กล้า เรามาลองดูรอบๆตึกนะครับ ที่นี่คือแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกเลย ตลาดแห่งการลงทุน ตลาดแห่งพลังงาน และนี่คือตลาดแห่งอนาคต
You want to go to Traders Hotel?